Unbox กล่องสุ่มของแม่แอนนานะครับ อู้ เยอะมากกล่องนี้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะในช่องของ BANKY BERGUA นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ unbox กันนานมากวันนี้เราก็จะมา unbox กล่องสุ่มของแม่แอนนานั่นเองนะฮะ ซึ่งแบงก์ก็ได้สั่งมา 2 อันเนาะ ก็กล่องแรกกล่องเล็กอันนี้นะครับ ก็ประมาณ 390 บาท ก็มาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไรเนาะ ส่วนอีกอันนึงก็คืออันใหญ่กล่องละ 590 นะครับ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่น่าจะเป็นพวกแบบอาหารเสริม แต่ว่าเราก็มาลุ้นว่าจะได้ทงได้ทองได้มือถืออะไรกับเขาไหมเนาะ ก็เดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มที่กล่องแรกนะครับ กล่องนี้ก็คือ 390 บาท ข้างใน ไม่แน่ใจว่ามีกี่ชิ้น กล่องสุ่มของแม่แอนนาเนาะก็เป็นราคาที่เราจับต้องได้ เป็นราคาที่เข้าถึงง่าย ราคาแบบถูกไม่แพงมากเกินไป แล้วก็เป็นของที่สามารถใช้ได้นะครับ เป็นพวกแบบคอลลาเจน พวกวิตามินซี พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็กินกันอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่าที่อยากจะเอาเรามาแกะดูก็คือจะได้กี่กล่องหรือว่าจะมีธงมีทองอะไรมาแบบให้เราได้กระชุ่มกระชวยหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ อู้ คอลลาเจน อาหารเสริมนิต้าคอลลาเจนไดเปปไทด์นะฮะ อันที่1นะเปิดออกมานี่เลย 390 นะครับ ปริมาณ 50 กรัมนะครับ ก็ประมาณ 10 ช้อนตวง ก็คือกินได้ประมาณ 10 ครั้งเนาะ อันนี้กล่องที่ 1 ต่อไปอีกอัน วิตซี นี่วิตซีก็ตามคาดนะที่เขาบอกว่าจะได้เนาะ ก็คือ 2 อันนี้คอลลาเจนกับวิตซี ซึ่งเราก็กินกันอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่าเดี๋ยวเราวันหลังเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ ก็น่าจะอร่อยปกติ 100 กรัม กินได้ประมาณ 20 ช้อนตวง ก็น่าจะ 20 ครั้ง แล้วก็อันนี้คอลลาเจน อันนี้กินได้ 10 ครั้งเนาะ ก็ดีงาม 390 มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีธงไม่มีทองอะไรยังไง อ่ะ ต่อไปเรามาลุ้นกล่องใหญ่ 590 บาท แต่อันนี้มีค่าขนส่งประมาณ 30 บาทเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้น แต่กล่องนี้คือแบบ หนักมากอะเธอ น่าจะมีอะไรแบบเยอะแยะอยู่ อันเนี้ย แต่ขอแค่ว่า ข้างในอย่าเป็นเหมือนกันกับ 2 อันนี้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำกัน แต่ไม่แน่อาจจะมีซ้ำก็ได้นะ เอาดีๆ อาจจะซ้ำ เพราะว่าแม่ก็ขายของแบบพวกคอลลาเจน พวกวิตซีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ มาลุ้นกล่องนี้สิ มันตื่นเต้นที่มันหนักนี่แหละเธอ นานๆทีเราจะซื้อกล่องสุ่มเนาะ ใครที่จะซื้อกล่องสุ่มก็ควรจะเลือกร้านที่แบบดีๆเนาะว่าเขาจะใส่อะไรมาให้คุ้มค่าหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาคนที่แบบทำกล่องสุ่มขายอ่ะเขาก็จะใส่ของมาเกินราคากล่องสุ่มอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เป็นของที่แบบก็ลองดูเอากันว่าร้านไหนเขาขายอะไรยังไงเนาะ คือมันไม่ได้สุ่มแบบ 100% แต่แค่มาลุ้นว่าเราจะมีของแถมเพิ่มไหมแค่นั้นเอง เฮ้ย เธอ มันเยอะอยู่นะ มันเยอะอยู่นะ โอ้ เยอะมากกล่องนี้ วิตซีอีกแล้วจ้า อันนี้ก็คือซ้ำตะกี้เนาะกับกล่องเล็กอันเนี้ย1อัน นี่ แล้วก็อันนี้จ้า ไฟเบอร์ โอ้กล่องนี้ มี 75 กรัมไฟเบอร์นะฮะ นี่อันนี้มีประมาณ อุ๊ย ราคาเต็ม 590 เธอ แค่อันเนี้ยกล่องเดียวก็ 590 แล้วอะ 5 ซอง อันเนี้ยคุ้มค่าละ คือข้างในนี่แบบหนัก น่าจะแบบของแถมเยอะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ DC Coconut Brazilian Keratin Treatment อ๋อ เป็นทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมนะครับ ก็ใช้ได้ราคา 490 เธอ อันนี้คือราคาที่ติดคือ 490 แล้วนะฮะ โอ้ อันนี้ก็ได้ใช้อยู่แล้วล่ะ ต่อไป ของกระจุมกระจิม Laneige นะฮะ Sleeping Mask นะ อันนี้ก็เคยใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็นอันเล็กเหมือน tester หรืออะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ราคาที่เขาขายกันก็ประมาณ 100-200 เนาะ อันนี้ อ่ะ โห แต่ละกล่องนี้ อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่ cleanser อันนี้เป็นโฟมล้างหน้านะ อันนี้ก็ได้อีกอันหนึ่ง แล้วอันนี้อะไรเอ่ย สเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะ อันนี้สเปรย์แอลกอฮอล์ ก็อันนี้ก็ได้ใช้อยู่แล้วแน่ๆ สเปรย์แอลกอฮอล์ และอันนี้นี่สีอะไรคือแบบหนักๆ Shido Milky Hokkaido Body Serum ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายนะฮะ ขอดูข้างในหน่อย อันนี้ นี่ เป็นอย่างนี้นะฮะ ถึงว่าก็ว่ามันหนักอะไรเนาะ อันนี้ก็ดีงาม และอีกอันหนึ่ง Shido Milky Hokkaido Body Toner ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย ช่วยบำรุงและขจัดสิ่งตกค้าง อ๋อ โทนเนอร์ อันนี้คือโทนเนอร์เธอ Body Toner ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ Body Toner ขอดูข้างใน อ๋อ มันคล้ายๆเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็นน้ำนมอย่างนี้เนาะ เช็ดผิว เช็ดอะไรเอ่ยเอ่ยเอ่ยใดๆ ก็ ครบแล้วไม่มีแล้วจ้า ไม่มีธงไม่มีทอง ไม่มีมือถือเราก็แบบแอบดีใจคิดว่า จะได้มือทงมือถือเนาะ อ่ะ อันนี้คือกล่องสุ่มที่แบงค์สั่งมาเนอะอันเนี้ยคือคุ้มมาก อันเนี้ยคือได้เยอะมาก เนี่ย อันนี้คือกล่องที่ 590 เนาะ ส่วนกล่อง 390 ก็ได้แค่ 2 อันอันนี้นะครับ ก็รวมๆแต่มูลค่าคือรวมๆของแล้วคือเกินราคาที่เราแบบสุ่มไปนะครับ ของไม่ได้แบบเอ๊ะอะไรสั่งมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นของที่เราแบบใช้ได้จริงกินได้จริงอยู่แล้วปกติเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่าราคาที่เราจ่ายไปนะครับ ก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ช่องของแบงค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย